เพราะว่าการที่อสุจิจะเข้าไปในโพรงมดลูกแล้วเดินทางไปตามท่อนำไข่ได้เนี่ยอสุจิจะต้องอาศัยน้ำหล่อลื่นในขณะที่ผู้ชายมีการหลั่งก็จะมีน้ำออกมาด้วย แล้วก็ต้องอาศัยแรงผลักดันจากการหลั่งของผู้ชายเพื่อผลักดันให้อสุจินั้น ผ่านช่องคลอดแล้วว่ายเข้าไปในโพรงมดลูกได้
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะในคลิปนี้นะคะขอมาตอบคำถามไขข้อข้องใจอยู่2คำถามค่ะ1นะคะก็คือมีเพศสัมพันธ์กับแฟนครั้งแรกค่ะแฟนเอาน้องชายของเขานะคะมาถูบริเวณปากช่องคลอด แล้วพยายามจะสอดใส่เข้าไปแต่ไม่สามารถสอดใส่เข้าไปได้ค่ะได้แต่ถูอยู่เพียงภายนอกเท่านั้นค่ะหนูจะท้องไหมคะ กับประเด็นที่2นะคะก็คือแฟนนะคะช่วยตัวเองใช้มือนะคะช่วยตัวเองจนมีการหลั่งเกิดขึ้น แล้วก็เอามือนั้นนะคะเอานิ้วนั้นนะคะมาสอดเข้าไปในช่องคลอดของเราอสุจิที่เลอะที่นิ้วของเขาเนี่ยจะทำให้เราตั้งครรภ์ได้ไหมคะอันนี้นะคะคือรูปภาพระบบสืบพันธุ์อันนี้คือช่องคลอดนะคะตรงนี้ทั้งหมดนี้คือมดลูกค่ะ ในนี้คือโพรงมดลูกส่วนตรงนี้นะคะคือโค้งๆนี้คือปากมดลูกค่ะอันนี้คือรังไข่นะคะรังไข่จะมีสองข้างผลิตไข่ตกไข่ผู้หญิงจะผลิตไข่ผลิตฮอร์โมนจากรังไข่ทั้งสองข้างนี้และอันนี้นะคะก็คือท่อนำไข่นะคะ เมื่อไข่เนี่ยนะคะตกเดือนละ1ครั้งเขาก็จะเดินทางออกจากรังไข่มาตามท่อนำไข่เดินทางมาเรื่อยๆเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กันนะคะผู้ชายก็จะสอดใส่อวัยวะเพศนะคะเข้ามาทางนี้ค่ะทางช่องคลอด ประเด็นที่1ที่ถามว่าแฟนนะคะเอาอวัยวะเพศมาถูบริเวณปากช่องคลอดพยายามจะสอดใส่แต่ไม่สามารถสอดใส่เข้ามาในช่องคลอดได้ ถูอยู่บริเวณปากช่องคลอดปากช่องคลอดก็คือช่องที่เราเห็นจากอวัยวะเพศภายนอกนั่นคือปากช่องคลอดซึ่งปากช่องคลอดโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะปิดสนิทนะคะปิดสนิทแต่ถ้ามีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะสามารถยืดขยายได้แต่น้องบอกว่า แฟนพยายามสอดใส่แล้วค่ะแต่ใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่าหนูเจ็บเขาก็เลยเอาถูอยู่แค่ภายนอกก็คือบริเวณปากช่องคลอดเท่านั้นไม่ได้สอดใส่เข้ามาหนูจะตั้งครรภ์ไหมคะการที่เราจะตั้งครรภ์ได้นะคะก็คืออสุจิเนี่ยจะต้องเข้ามาบริเวณนี้แล้วเดินทางเข้าไปในโพรงมดลูกนะคะเดินทางเข้าไปในโพรงมดลูกแล้วก็ว่ายน้ำว่ายน้ำส่วนใหญ่แล้ว แล้วก็มาเจอกับไข่ของผู้หญิงที่ตกจากรังไข่อาจจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวา อาจจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วอสุจิก็จะมาเจอกับไข่ของผู้หญิงบริเวณแถวๆนี้ค่ะบริเวณท่อนำไข่แถวๆนี้นะคะทีนี้ในประเด็นของน้องนะคะที่แฟนนะคะถูไถอยู่บริเวณปากช่องคลอดถ้าถามแม่จ๋านะคะคิดว่าไม่น่าจะสามารถทำให้ตั้งครรภ์ได้ เพราะว่าการที่อสุจิจะเข้าไปในโพรงมดลูกแล้วเดินทางไปตามท่อนำไข่ได้เนี่ยอสุจิจะต้องอาศัยน้ำหล่อลื่นก็คือน้ำที่หลั่ง น้ำที่ออกมาในขณะที่ผู้ชายมีการหลั่งก็จะมีน้ำออกมาด้วย แล้วก็ต้องอาศัยแรงผลักดันจากการหลั่งของผู้ชายเพื่อผลักดันให้อสุจินั้น ผ่านช่องคลอดแล้วว่ายเข้าไปในโพรงมดลูกได้ต้องอาศัยทั้งน้ำหล่อลื่นและแรงผลักดันจากการหลั่งของผู้ชายที่มีการฉีดนั่นเองนะคะ เพื่อให้อสุจินั้นพุ่งเข้าไปในช่องคลอดนี้แล้วจึงจะสามารถเดินทางไปเจอกับไข่ของผู้หญิงได้เพราะฉะนั้นการถูไถเพียงภายนอกนะคะถ้ามีอสุจิปนเปื้อนมากับน้ำหล่อลื่นในขณะที่เพศชายมีอารมณ์เนี่ยอสุจิก็ไม่น่าจะ ว่ายเข้ามาในช่องคลอดแล้วก็เข้าไปในโพรงมดลูกได้เองค่ะโดยที่ไม่มีน้ำหล่อลื่นช่วยไม่มีแรงผลักดันจากการหลั่งในการช่วยนะคะคิดว่าโอกาสตั้งครรภ์นั้น ไม่น่าเป็นไปได้ค่ะแล้วกับประเด็นที่2นะคะที่ถามว่าแฟนเนี่ยช่วยตัวเองแล้วถ้ามีอสุจิติดอยู่ที่นิ้วมือของเขาแล้วเขาเอานิ้วมือนั้นนะคะมาสอดใส่เข้าไปในช่องคลอดของเราจะทำให้เราตั้งครรภ์ไหมคะอสุจินะคะถ้าหากว่าอยู่ภายนอกก็คือมีการหลั่งออกมาแล้วนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วอสุจิจะตายภายใน 20 นาทีแต่ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะถ้าหากว่าหลั่งออกมาแล้วเจออากาศที่ร้อนมากหรือมีการสัมผัสที่รุนแรงเพราะอสุจิเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะตัวนั้นเล็กมากไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าถ้าหากว่าถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงเขาก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ค่ะถ้าหากว่ามีอสุจิติดอยู่ที่นิ้วจริงเนี่ยการสอดนิ้วเข้าไปนะคะอสุจินั้นก็น่าจะถูกกระทบกระเทือนเสียดสีจนอาจจะเสียชีวิตไปและอีกอย่างก็คืออย่างที่บอกนะคะในประเด็นที่1ว่าการที่อสุจิจะว่ายเข้าไปในโพรงมดลูกได้เนี่ยต้องอาศัยแรงผลักดันจากการหลั่งและอาศัยน้ำหล่อลื่นในการ ว่ายเข้าไปในโพรงมดลูก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า อสุจิติดอยู่ที่นิ้วจริงแล้วนิ้วเนี่ยสอดเข้าไปส่วนตัวแม่จ๋าคิดว่าอสุจิน่าจะรอดชีวิตได้ยากมากๆแล้วการที่จะว่ายเข้าไปในโพรงมดลูกได้ด้วยตัวเองนั้นก็ยากมากๆค่ะเพราะฉะนั้นทั้งสองประเด็นนี้นะคะในประเด็นที่ว่าแฟนเอาอวัยวะเพศถูอยู่ที่ปากช่องคลอดและประเด็นที่ถ้าสมมติอสุจิเลอะอยู่ที่นิ้วของแฟนแล้วแฟนเอานิ้วแหย่สอดเข้าไปในช่องคลอดจะตั้งครรภ์ไหมส่วนตัวแม่จ๋าคิดว่าโอกาสในการตั้งครรภ์นั้นน่าจะน้อยมากๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะคะถ้าหากว่า ยังไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์นะคะ ต้องคุมกำเนิดค่ะ เพราะเราไม่สามารถคาดการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าได้นะคะ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์ต้องคุมกำเนิดหรือป้องกันค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย